ว่าบวกเจ็ดกับบวกแปดเนี่ยใส่แล้ว damage ห่างกันมากไหมแล้วก็แบบควรค่าแก่การลงทุนไหมหรือว่าแบบเสียค่าโง่นะครับผมสังเกตเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ย base อยู่ที่หกสามหกเอาละครับผมและสำหรับคนที่ไม่อยากจะตาบอดนะครับสำหรับการดูช่องของผมว่าช่องของผมมันมีแสงสะท้อนต่างๆเยอะแยะมากมายผมแนะนำเป็นออฟตัสซีโร่เลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยใช้มาเป็นหมื่นล้านปีแล้วนะครับผมต้องบอกเลยไม่ว่าจะเป็นการดูหนังฟังเพลงขับรถกินข้าวแม้แต่นอนหลับผมก็ใส่ครับและอย่าลืมใส่ key code ผมด้วยนะครับผมลดทันทีหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผมดวงดีชาตินี้ไม่ต้องรอชาติหน้านะครับผมสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเต็มสายกาชาแนะนำเป็น ซี จี ซี Thailand เลยนะครับบอกเลยว่าสะดวกปลอดภัยบริการดีนะครับลิงก์อยู่ข้างล่างเลย ซี จี ซี Thailand ครับผมอ่า ถ้าไม่อยากจะเน็ตกากมีอาการช้ากระตุกนะครับผมแนะนำเป็น AIS Fiber เลยนะครับผมเน็ตบ้านที่ดีที่สุดแรงไม่หยุดสุดในจักรวาลด้วยรางวัลการันตีจากองก้า Speedtest ปี สองพันยี่สิบ แล้วบอกเลยว่าสายไฟเบอร์ของเขาเนี่ยมาเพียวตั้งแต่ต้นทางยันโมเด็มในบ้านหรือถ้าติดปัญหารถชนเสาไฟหรือรถไฟชนเครื่องบินเราก็พร้อมแก้ไขปัญหาให้ท่านภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข่าวนี้บอกเลยไม่ว่าจะ work from home เรียนออนไลน์ดูหนังฟังเพลงหรือจะเล่นแต่เกมแบบกูก็ไม่มีสะดุดลิงก์อยู่ข้างล่างเลย AIS Fiber สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่แนว naklas ไรและวันนี้นะครับคุณอยู่ในเกม ro Classic นะครับผมใครยังไม่รู้โง่ วันนี้นะครับมากับกาต้าสี่เล่มสี่ชนิดสี่การ์ดที่ไม่เหมือนกันนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมาให้ทุกๆคนได้เห็นนะครับผมว่าสายกาต้าเนี่ยใส่การ์ดแบบไหนงบเท่าไหนอัพ status ยังไงนะครับผมถึงจะดีที่สุดนะครับเรามีกาต้ามาด้วยกันห้าชนิดนะครับให้ผมเนี่ยได้ test damage และก็ดูกันนะครับไม่ต้องไปลองเองเอาเป็นว่าสนับสนุนมาจากพี่ไทยนะครับวันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูแล้วกันนะครับว่าแบบไหนดีแบบไหนเหมาะแบบไหนควรนะครับผมมาเอาละครับผมสำหรับกาต้าแรกนะครับผมเป็นกาต้านี่เลยหนึ่งงูนะครับผม สอง เอส เอส นะครับที่เราจะเอามา test damage กันเป็นกาต้ายอดฮิตในตลาดเลยตอนนี้เรียกได้ว่าทุกคนก็ใช้อันนี้กันหมดนะครับสามัญประจำบ้านข้อดีของอันนี้ก็คือเราจะสามารถไปได้ทุกที่ครับไม่จำเป็นต้องอัพ luck จนตันครับอ่ะ อันนี้คือ luck ถอดหมวกออกก็ยังเหลือ ห้าสิบ นะครับ คือ luck จะมาล้นๆเลยสำหรับชิ้นนี้นะครับ ข้อดีก็คือเสถียรไปได้ทุกที่ damage ทรงๆนะครับ เดี๋ยวลองให้ดู อันดับที่สองต่อไปนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับผมแต่เป็นบวกแปดนะครับสำหรับพี่ๆที่มองหาอยู่ว่าเฮียบวกเจ็ดมันยังไม่แรงพอบวกเจ็ดราคาไม่ล้านสองล้านยังไม่พอ damage ยังไม่ลั่นมันต้องเป็นจูบวกแปดยืนพื้นนะครับ เดี๋ยวจะมาดูกันว่าบวกเจ็ดกับบวกแปดเนี่ยใส่แล้ว damage ห่างกันมากไหมแล้วก็แบบควรค่าแก่การลงทุนไหมหรือว่าแบบเสียค่าโง่นะครับผมโอเคต่อมาเป็นกาต้าอันนี้นะครับบวกเจ็ดจูหนึ่งงูนะครับผมหนึ่ง เอส เอส แล้วก็หนึ่งกอบบินนะครับเดี๋ยวอธิบายการ์ดกอบบินก่อนที่เราเอามาใช้ทำการบวก damage นะครับตรงนี้ก็คือมันจะคิแรงขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ความสามารถการ์ดเขาบอกว่าการ์ดใบนี้นะครับถ้าใช้กับ monster ประเภทไหนจะบวก cri rate เพิ่มขึ้นด้วยนะครับอาทิเช่นตัวนี้ถ้าตี undead เนี่ย cri rate จะเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือถ้าเป็นกาต้าก็เพิ่มอีก สิบสี่ นั่นแหละนะครับผมซึ่งมันจะมีหลายอย่างทั้งคูเซอร์ทั้งอะไรเนี่ยไปตีประเภทไหนแล้วก็จะเพิ่ม rate เยอะขึ้นคือติด cri ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวนี้มา test อีกหนึ่งอันและสุดท้ายก็เป็นกาต้าลมครับผมไปเดี๋ยวเราไป test damage กันนะครับมีเฉพาะ เอ บี เท่านั้นนะครับมีเฉพาะ เอ บี เท่านั้น อันแรกที่ผมจะให้ดูก่อนนะครับผมเป็นบวกเจ็ดกับบวกแปดเนาะว่าต่างกันมากแค่ไหนนะครับอันนี้หนึ่งงูสองสเกลไป let's go หนึ่งงูสองสเกลอ่าไม่ต้อง buff นะ blacksmith ไม่ต้อง buff นะครับหนึ่งงูสองสเกลก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมห้าเจ็ดแล้วคีเนี่ยตันล้นๆเลยนะครับผมห้าเจ็ดเบิ้ลก็คือคูณเลขไปเลยห้าเจ็ดคูณสองก็ตามนั้นเลยนะครับ damage ก็คือ damage เบิ้ลรวมมือซ้ายมือขวาอะไรก็ว่ากันไปนะครับอันนี้คือ damage อยู่ที่ห้าเจ็ดนะตีเป็นจระเข้นะครับตอนนี้ก็คือเรา test กับจระเข้นะครับ damage อยู่ที่ห้าเจ็ดอ่ะเดี๋ยวดูตีอีกครั้งหนึ่งนะครับอ่า damage ประมาณนี้เดี๋ยวพี่ตัดต่อ recap ภาพแล้วกัน damage ห้าเจ็ดเบิ้ลเป็นหนึ่งสามแปดนะครับผมประมาณนี้หนึ่งสามแปด หนึ่งสามเก้า damage อยู่ที่ห้าเจ็ด อืมห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสามเหวี่ยงนิดหน่อยมีแค่ เอ บี นะไม่มีอย่างอื่นเลยนะครับมีแค่ เอ บี โอเคต่อมาสำหรับใครที่คิดนะครับผมอยากจะบวกแปดหรือว่าราคาจากบวกเจ็ดบวกแปดเนี่ยกระโดดไป สองจุดเก้า ล้านเนี่ยคุ้มไหมนะครับเห็นหลายคนซื้อแต่ที่จะซื้อจูบวกเจ็ดนะครับเอาเงินมาลงทุนตรงนี้นะครับผมเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะไปอันนี้จะคลิปเบาลงมาหน่อยนะครับแต่เราดูเลขคีเลยนะครับผมเอ้ยคีสี่สิบเจ็ดไม่น่าจะไม่น่าจะตกเดินหายเคก่อนอ่ะเจอละลุย ห้าสิบเจ็ด หนึ่งนะครับขึ้นมาเป็นห้าสิบแปดเบิ้ลจาก หนึ่งสามเก้าหนึ่ง นะครับขึ้นมานี่เลยครับ damage เท่าที่เห็นเลยแต่เสียเงินเพิ่มเป็นล้านนะครับเสียเงินเพิ่มเป็นล้านได้ damage มาประมาณนี้นะครับอันนี้ก็โอ้บางอันยังตกห้าเจ็ดด้วยนะบาง damage ก็ยังตกลงไปห้าเจ็ดนะครับคือมันมันไม่เห็นผลเลยนะครับสำหรับอาอาวุธเลเวลสองนะครับหนึ่งบวกแทบจะไม่รู้สึก แทบจะไม่รู้สึกเลยโอเคต่อมานะครับผมเป็นกาต้านะครับกาต้าตัวนี้กาต้าบวกเจ็ดนะรูผมไม่ได้ใส่นะครับเดี๋ยวเราก็คำนวณได้เลยเพราะว่าการ์ดที่เราจะใส่เนี่ยมันมีสองใบอันดับแรกก็คือ เอส เอส ถูกต้องไหมอันดับที่สองก็คืองูดำถ้าเราจะใส่เราก็จะใส่สองอันนี้เพราะเราไม่มีหมวกไก่อ่าสองใบนี้ก็คือเราคูณ damage เบิ้ลได้เลยแล้วสุดท้ายก็เป็น crit rate ซึ่งเราไม่ต้องไปดูก็ได้เราดูเลขที่มันติดก็ได้ครับจะได้ไม่ต้องใส่ให้เปลืองด้วยอ่ะมาบวกเจ็ดราคาอยู่ที่ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ล้านนะครับเดี๋ยวเรามาดู damage กันโอเคครับผมดู damage นะครับ damage อยู่ที่ หกสิบห้า หกสิบสี่ นะครับอันนี้ก็คือถ้าเราใส่ก็จะเบิ้ลด้วยแล้วก็จะคีทุกดอกด้วยนะครับถ้าเราใส่การ์ดไปแล้วนะครับแต่ราคามันแอบเสียดายนิดนึงนะครับแอบเสียดายนิดนึงเพราะอะไรนะครับเดี๋ยวเราดูนะหกสิบสี่ หกสิบห้านะครับหกสิบสี่ หกสิบห้า damage อยู่ประมาณนี้ถูกต้องไหมครับอ่ะเรามาลองที่อันต่อไปเลยนะครับอันต่อไปเป็นบวกเจ็ดนะครับผมแต่เปลี่ยนการ์ดหลังสุดนะครับจากการ์ดคลิเนี่ยมาใส่ก๊อบบินหนึ่งใบนะครับแล้วก็เป็น Goblin Archer นะครับผมจำ damage ไว้นะเมื่อกี้หกสิบสี่นะครับผมนะครับตอนนี้คิดคำนวณใน luck หกสิบนะครับต้องบอกก่อนว่าผมใส่ของเซตนี้แล้วใส่ luck หกสิบนะครับมี luck หกสิบในตัวนะ stat stat ก็ยังเหลือนะถ้าเก้าสิบเก้าก็ยังน่าจะ up strength up อะไรเพิ่มได้อีกขึ้นอยู่กับว่าเราจะวอลไหมอะไรไหมนะครับผมโอเคเรามาเทียบ damage ดูครับว่าจะประมาณเท่าไหร่ สังเกตเห็นได้ว่านะครับตอนนี้เนี่ย base อยู่ที่หกสาม หกสามห้าไปจนถึงหกสี่นะครับผมหกสามห้าไปจนถึงหกสี่เห็นปะหกสี่หนึ่ง หกสี่ห้า หกห้าห้า หกห้าเก้าอันนี้คือมันสุดแล้วกาต้ามันดีกว่าอยู่แล้วแต่ว่าการลงทุนเนี่ยต่างกันมากนะครับเออค่าจ่ายเนี่ยราคาแม่งต่างกันเยอะมากครับแต่ถ้าถามผมนะ อืมถ้าถามผมผมเชียร์ตัวนี้นะครับเชียร์ตัวนี้สุดใจเลย เชียร์ตัวนี้สุดใจเลยอ่ะแล้วถ้าความสุดที่สุดของแอดเลยล่ะเอาแบบเข้มเฮี้ยปัดปัดเลย damage แบบแรงหัวแตกตีทีแม่งส่งไส้ทะลุกระดงกระเด็นออกมานะครับจำ damage ได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมรีรีให้อีกหนึ่งทีนะครับผมไฮบิด สอง เอส เอส นะครับผมอ่าถ้าอัพคีหกสิบคือล้นแต่ถ้าไม่ถึงหกสิบเนี่ยก็อาจจะต้องใช้นะครับสี่สิบอาจจะต้องใช้แต่ถ้าหกสิบคือล้น damage เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณห้าสิบเจ็ดอันนี้ห้าสิบเจ็ดอ่ะผมตีให้ดูอ่า damage ห้าสิบเจ็ดเห็นไหมครับต่อมานะครับบวกแปดขึ้นมานิดเดียว ไม่ขยับห้าสิบเจ็ดเป็นห้าสิบแปดต่อมาอันนี้เลยคุ้มคุ้ม หกหก หกสี่มีเบิ้ลหกสี่มีเบิ้ลอันนี้แพงขึ้นมาหน่อยแพงขึ้นมาหน่อย อ่ะหกห้า หกหกอันนี้แรงขึ้นมาหน่อยนะ แรงขึ้นมาหน่อยและสุดท้ายนะครับผมกาต้าลมอันเนี้ยสุดในรุ่นแรงชิบหายแรงพ่อตายแม่ตายดู หก เจ็ด หก เจ็ดอะคิดดูอันนี้คือตีเคนะหก เจ็ดไม่บวก หก เจ็ดก็คือถ้าเราเจาะรูได้สามรูนะครับบวกสักบวกห้า แล้วก็ ใส่กิเลสสักหนึ่งใบ ใส่หมวกงูแทนแล้วไปบวก damage อีกสองใบฟันที่หัวหลุดเลยครับเอาไปตั้งที่บ้านได้เลยสำหรับสายกาตาสรุป damage ให้ประมาณนี้นะครับข้อดีข้อเสียก่อนแล้วกันอันดับแรกคือครับให้เราสังเกตตัวละครของเราก่อนนะครับว่าเราเล่น luck สี่สิบหรือหกสิบถ้าเราเล่น luck หกสิบคิดไว้ในใจเลยว่าเราใส่เอสแค่หนึ่งใบเท่านั้นนะครับผมใส่แค่หนึ่งใบเท่านั้นทีนี้เราจะเหลือใบว่างหนึ่งใบไว้ให้ใส่ damage เพิ่มครับและใบ damage ที่น่าสนใจที่สุดก็น่าจะเป็นก๊อบบินนะครับแล้วก็ตัวนี้เป็นกาต้าที่ราคาประหยัดมากด้วยนะครับเพราะใช้เป็นจูนะครับ damage จะเฉลี่ยเท่ากับบวกเจ็ดเลยของกาต้านะครับผมอ่าอันนี้เราคุยในในฐานะที่ผมเองก็ไม่มีหมวกงูนะครับเกมไม่ได้เรียกผมโอเคต่อมานะครับผมกาต้าตลาดตอนนี้นะครับ สอง เอส เอส นะครับผมหนึ่งงูนะครับ damage ต่ำที่สุดเลยแล้วก็เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่อัพ luck สี่สิบแล้วไปดันวิทหรือว่าไปดัน strength หรือว่าไปดันอย่างอื่นที่ไม่ได้มาลง luck หกสิบนะครับผมแต่ราคาก็ถือว่ายังจ่ายแพงอยู่นะครับผมต่อมาบวกแปดนะครับสรุปได้เลยบวกเจ็ดกับบวกแปดเนี่ยไร้สาระ อย่าเอาเงินไปจ่ายตรงนี้เด็ดขาดนะครับเพราะว่าคุณสามารถที่จะไป adapt การ์ดใบอื่นในตัวละครของคุณได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอย่าเอาเงินไปซื้อจูบวกแปดนะครับให้ใส่บวกเจ็ดก็เพียงพอแล้วนะครับผมและถ้าใครอยากจะสุดนะครับผมไปสุดรุ่นเลยกูโหชิบหายวายวุ่นนะครับก็ไปเอากาต้าไปเจาะรูซะเอากาต้าลมไปเจาะรูตีสักบวกเจ็ดใส่การ์ด damage สักสองใบเออใส่หมวกงูให้เบิ้ลแล้วมึงก็ตีให้หูแตกเลยนะครับผมก็สรุปประมาณนี้นะครับสำหรับสาย luck หกสิบและกาต้าห้าเล่มนะครับก็เหมาะกับใครก็ไปดูเอาเองนะครับผมถ้าว่าใครอัพ luck เท่าไหร่มีงบเท่าไหร่นะครับไหวเท่าไหร่ก็จัดไปเท่านั้นนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับขอขอบคุณทีมงานของเราด้วยนะครับผมทั้งพี่ไทยแล้วก็คุณโจลิงนะครับผมที่มาช่วย test damage นะครับผมอ่ะคลิปหน้าเดี๋ยวแถมให้ก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับสายมีดนะครับผมเตรียมของมาไว้แล้วนะครับทีมงานไทยเตรียมของมาให้แล้วนะครับผมโอเคนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้คงลาไปก่อนนะครับถ้าชื่นชอบสาระอย่างนี้นะครับไม่ต้องทำเองนะครับมาดูคนอื่นแล้วก็เอาไปทำตามสบายๆนะครับผมใครมีสูตรดีๆก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยสวัสดีครับ เอาละครับผมและนี่ก็คือความสนุกความร้อยส่วนหนึ่งเท่านั้นนะครับที่ผมพามาแล่นใน stream สดนะครับผมถ้าไม่อยากจะพลาดความสนุกสุดเหวี่ยงเต็มอิ่มเต็มอารมณ์ สามารถรับชมได้ที่ Twitch ที วี สแลช naklas live ตั้งแต่ช่วงเวลาบ่ายหนึ่งจนถึงสามทุ่มยังไงก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับเจอกัน